ให้สองเส้นนะนะคะ ตามเบอร์ยางนอกนะคะ ลูกค้าจ๋าใครรับนะคะ ลูกค้าพิมพ์ห้าแปดศูนย์ได้เลย ใครรับพิมพ์ห้าแปดศูนย์ได้เลยค่ะ นอกสองในสองนะคะ นอกสองในสองนะ เอายางหนึ่งชุดค่ะห้าแปดศูนย์บวกสองร้อยพี่ชาญพี่ชาญ capture ได้เลยนะคะ ชุดโซ่สเตอร์สามารถแจ้งรุ่นกับน้องแอดมินได้นะ ทักแชทเพจได้เลยนะคะ capture แล้วทักน้องแอดมินด้วยอ่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าเซ็ตห้าแปดศูนย์หนูให้ลูกค้ายางนอกสองเส้นนะคะ แถมฟรียางในสองเส้นเนาะนะคะ ยังไงวะเนี่ยนะคะ นอกสองเส้นนะคะ แถมฟรียางในสองเส้นวันนี้ได้ครบเซ็ตครบชุดเลยยางเดิมมีโอมีไม้มีค่ะพี่ชายใช้เป็นเบอร์อะไรบอกได้เออจะมีเจ็ดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบ เก้าสิบเนาะขอสิบสี่นะคะ ใครรอเบอร์ใหญ่ลูกค้ารอก่อนนะสองห้าศูนย์กับสองเจ็ดห้ารอสักครู่เนาะนะคะ วันนี้หนูเปิดโปรให้แบบตะกุกตะกักเลยนะลูกค้าเพราะว่าหนูไม่ได้เตรียมมาเพราะฉะนั้นราคาสดๆเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ พี่พ่อลูกติดนะคะ capture ทักหาน้องแอดมินนะ capture ทักหาน้องแอดมินได้เลยห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์จ้า
หันยังไงครับ เออ